หลวงพ่อเงิน อดีตเจ้าอาวาสวัดบางคลาน จังหวัดพิจิตร มีชื่อเสียงเป็นที่เลื่องลือหลายด้านดังนี้ค่ะ 1. วัตถุมงคลของหลวงพ่อเงิน เชื่อกันว่ามีพุทธคุณด้านเมตตามหานิยม ผู้คนนิยมบูชาเพื่อเสริมเสน่ห์ ดึงดูดผู้คน ค้าขายดี คงกระพันชาตรี และแคล้วคลาดปลอดภัย 2. หลวงพ่อเงินเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีวิทยาคมแก่กล้า เชี่ยวชาญด้านการปลุกเสกวัตถุมงคล 3. การพัฒนาพระพุทธศาสนา ท่านทุ่มเทพัฒนาและบูรณะวัดบางคลาน จนเจริญรุ่งเรือง สร้างพระมณฑป พระวิหาร ศาลาการเปรียญ กุฏิสงฆ์และโรงเรียน เพื่อเป็นสถานที่สำหรับประกอบศาสนกิจและศึกษาเล่าเรียน และ 4. หลวงพ่อเงินเป็นพระสงฆ์ที่เปี่ยมด้วยคุณธรรม ท่านประพฤติตนอยู่ในกรอบของศีลธรรม เป็นที่เคารพศรัทธาของประชาชนทั่วไป อีกทั้งวัตถุมงคลของท่านยังคงเป็นที่แสวงหาและนิยมสะสม